ยศ จิวางกูรนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับพี่กระจังครับ สวัสดีครับพี่กระจังครับ
ฮัลโหลครับพี่แบงค์
ได้ยินนะครับพี่กระจัง
ครับได้ยินครับผม
อ่าครับผมพี่กระจังช่วงบ่ายนี่นะตลาดก็ย่อลงมานี่ลงไปทำจุดต่ำสุดหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งหกสามห้าจุดห้าเจ็ดใช่ไหมครับพี่ลบไปห้าจุดเป็นไงครับพี่ตลาดวันนี้ช่วงบ่ายนี้
นี่นี่ อ่า ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆไม่ได้มีข่าวอะไรเข้ามานะครับแต่ว่า
ครับ
ตรงเนี้ย ดัชนีมันไม่ผ่านตรงแนวแนว downtrend line นะประมาณสักหนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับมันเลยทำให้มีแรงขายเข้ามาในช่วงบ่าย
อือฮึ
นะครับแต่ว่า story หรือว่าข่าวอะไรในช่วงบ่ายเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม
ครับ
นะครับอาจจะว่าตรงนี้ตัวแนวต้านที่ติดด้วยแล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นฮ่องกงรวมถึงดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ย
ครับ
มันปรับตัวลงมามันก็เลยทำให้
อืม
ดัชนีเนี่ยไหลลงมาตาม
ครับอืม ก็
นะครับ
ครับผม
ก็โดยรวมยังไม่ได้มีอะไรนะครับน่าจะเป็นลักษณะของการแรงขายนะครับหลังจากขึ้นไปเราไม่ผ่านแนวต้าน
ยังครับ ครับผม
อ่านะครับ
ไม่มีปัจจัยอะไรที่เข้ามากดดันที่สำคัญใช่ไหมครับพี่กระจัง
ใช่ครับคือปัจจัยสำคัญตอนนี้ผมคิดว่านักลงทุนก็คงรอในส่วนของการเจรจาสหรัฐกับจีน
ครับ อือฮึ
ช่วงวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ที่จะถึงนะครับว่า
ครับ ครับ อืม
สุดท้ายแล้วตัว trade war เขาจะเอายังไงนะครับ
ครับ
จะ คือตรงนี้มันแบ่งได้เป็นสามกรณีคือหนึ่งคือเจรจาได้เลย แบบไม่มีเงื่อนไขเลยไม่ขึ้นภาษีเลยโอ้โหแบบนั้นจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับแต่ผมคิดว่า
happy เลยใช่ไหมครับพี่
แต่ผมคิดว่าโอกาสเกิดยากมากเหมือนกัน ต้องบอกนี่โอกาสเกิดก็ยากมากเหมือนกันผมไม่ได้ให้น้ำหนักทางนี้นะครับ
ครับ อ่า
อ่ะอันที่สองเนี่ยผมให้น้ำหนักตรงนี้มากที่สุดก็คือมีการพูดคุยเจรจากัน
ครับ
นะครับส่วนเรื่องการขึ้นภาษีเนี่ยอาจจะเป็นการชะลอไปก่อนเพื่อไปดูตกลงเงื่อนไขหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าชะลอไปก่อนยังไม่ขึ้นภาษีอีก สองจุดเจ็ด แสนล้านนะครับชะลอไปก่อนนะครับแล้วก็กลับไปคุย
ครับ อืม
สหรัฐก็กลับไปวางแผนจีนก็กลับไปวางแผนแล้วก็มาเจรจากันอีกรอบ
ครับ
อ่าผมให้น้ำหนักทางนี้มากกว่าซึ่งตรงนี้ถามว่าดีไหมก็ยังดีนะครับตลาดน่ายังน่ายังตอบรับในทางบวก
อืม ครับ
นะครับสุดท้ายคือ คุยกันไม่ได้ แล้วก็สหรัฐเดินหน้าขึ้นภาษีอันนั้นคือเป็น
อือฮึ
worst case อันนี้น่าจะมีแรงขายทำกำไรออกมาอย่างหนักเลย
ครับ ครับผม
นะครับอ่าก็แบ่งเป็นสามกรณีนะครับก็ติดตามว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
อืม กรณีที่หนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ยากส่วนที่สองมีความเป็นไปได้ส่วนที่สามที่เจรจากันไม่รู้เรื่องเลยเดินหน้านี่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ผมก็ ผม ผมว่าหนึ่งกับสามเนี่ยมันโอกาสเกิดมันก็มีแต่ว่าผมว่ามันค่อนข้างน้อย
ครับ
ก็คือคือเจรจาได้เลย final เลยอย่างเงี้ยมันมันก็มีแต่ว่าผมว่ามันน้อยหรือถ้าแบบเจรจาไม่ได้เลยฉันไม่ยอมอะไรเงี้ยผมก็ว่ามันก็น้อย
อืม ครับ อืม
สุดท้ายผมคิดว่ามันเจรจากันแต่ว่าน่าจะมีเป็นลักษณะของการมีเงื่อนไข
สายกลางใช่ไหมครับพี่
ว่า อย่างนู้นอย่างนี้อ่านะครับแล้วก็ไปปรับ
อื ม
ไปปรับเงื่อนไขไปปรับอะไรกันแล้วก็มาคุยกันอีกรอบหนึ่ง
ครับอ่า
ครับผมน่าจะออกมาในรูปแบบนี้มากกว่า
โอเคก็จับตาดูนะครับพี่กระจังก็ว่าผลการเจรจาจะเป็นอย่างไรต่อไป
ครับผม
นะฮะเห็นเมื่อกี้ท่านแรกพี่อ๋องบอกว่าโอ้โหโดนัลด์ทรัมป์นี่คิวไม่ว่างเลยไปประชุมงวดนี้มีทั้งในรอบทั้งนอกรอบมีหลายๆท่านอยากจะเจอมากเลย
ครับผม
อืม
รวมถึงนักลงทุนไทยด้วยก็อยากจะเจอเหมือนกัน
<laughs> อ่าโอเคอย่างนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้ยังไงดีครับพี่กระจังวันนี้พรุ่งนี้
คือจริงๆกลยุทธ์ตรงเนี้ยผมแนะนำตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับคือไม่ผ่านหนึ่งหกห้าศูนย์ผมแนะนำขาย
ครับ ครับ
นะครับอันนี้คือแนะนำตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วตั้งแต่ออกรายการหุ้นจิ้มตาแล้วก็รายการช่วงเช้าผมแนะนำให้ขายมาแล้วนะครับเพราะนั้นตรงนี้ใครที่ขายไปแล้วแนะนำ
อืม ครับ ครับ อืมขายไปก่อนนะ
wait and see ไปก่อน
อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวรอดูสถานการณ์พรุ่งนี้ว่า
ครับ
ว่าจะเป็นยังไงนะครับอาจจะลงมารับประมาณสักหนึ่งหกสามศูนย์
ครับ อือฮึ
นะครับหนึ่งหกสองห้าอะไรตรงนั้นนะครับเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่ง
ครับครับ
นะครับ ส่วนคนที่ขายไม่ทันนะครับถ้าวันนี้ปิดแล้วไม่หลุดหนึ่งหกสามห้าผมคิดว่าพรุ่งนี้ยังพอลุ้นได้
หนึ่งหกสามห้าจะมีลุ้นใช่ไหมครับผม
นะครับ อ่าตรงเนี้ยนิดนึงเลยอ่าผมให้ประมาณสักหนึ่งหกสามห้าไม่ควรปิดต่ำกว่านี้นะครับถ้าถ้าปิดแล้วยืนยืนได้โอเคติดอยู่ถือลุ้นอีกอีกอีกนิดนึงนะครับรอรอดูว่าพรุ่งนี้จะมีสัญญาณ
อืม ครับ อืม
rebound อะไรขึ้นมาหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าหลุดหนึ่งหกสามศูนย์เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ควรที่จะล็อกล็อกขาดทุนเอาไว้นะครับคือต้องยอม
อ่าครับ ครับผม
cut loss ออกไปก่อนนะครับ
ครับผมอ่า มีนักทุนท่านหนึ่งถามนะครับพี่กระจังทาสโก้ครับ
ครับผม
อ่าฮะช่วยดูให้นิดเป็นไงบ้างครับพี่
ทัสโก้ก็ต้องบอกว่าตามสัญญาณเทคนิคถือว่าค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาแล้วก็วันนี้ก็ผ่าน ผ่านแนวต้านแรกประมาณสิบหกขึ้นมาได้
ครับ
นะครับตรงนี้ก็ลุ้นลุ้นไปถึงประมาณสักสิบหกบาทห้าสิบเป็นไปได้
อืม สิบหกบาทห้าสิบใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ครับแต่ว่าทีนี้ก็มีจุด
อ่า
cut loss นิดนึงด้วยภาวะตลาดที่มันค่อนข้างผันผวนนะครับ
คัดแถวคัดแถวไหนครับ
ก็ สิบห้าบาทแปดสิบตรงนั้นไม่ควรหลุด
สิบห้าบาทแปดสิบนะครับไม่ควรหลุด
ใช่แล้วก็พรุ่งนี้จะมี Opp Day นะครับนักลงทุนที่ถามมาสนใจก็ฟัง Opp Day ด้วยนะครับ
อ่า ก็ไม่มีเวลาไปที่ตลาดก็ดูเขาไลฟ์สดใช่ไหมครับพี่ของตลาดเซ็ตเทรดก็มีอยู่ครับผม
ฟังฟังในใช่ฟังใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะโอเคก็อีกท่านหนึ่งถามถึงหุ้นน้องใหม่ก็วันนี้ก็หลายๆท่านก็บอกว่าโรงเรียนอยู่ไกลๆนะครับผมอ่าก็หุ้นใหม่ก็ยังยังนั่นอยู่นะครับพี่ก็อืม
ก็ สุดสุดท้ายยังไม่สามารถที่จะเขาเรียกอะไรฝืนฝืนกระแส ไอ พี โอ ได้ช่วงนี้
ครับผมอ่าก็ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รอลุ้นนะพี่กระจังว่าจุดสำคัญไม่ควรจะปิดต่ำกว่าหนึ่งหกสามห้านะครับผม
ถูกต้องครับ
อ่าโอเคครับผมวันนี้ขอบคุณครับพี่กระจัง
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับนั่นก็เป็นคุณชัยยศ จิวางกูรนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับพี่ม่อนย้ำนะครับว่าอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ เก้าโมงครึ่งนะครับทาง Facebook Live นะครับ Business Line Live เรามีรายการช่วงใหม่นะครับ เก้าโมงถึง สิบโมงชื่อรายการกวักหุ้นครับอย่าลืมติดตามนะครับเรามีรายเด็ดมาฝากแน่นอนครับผมเอาละครับเดี๋ยวในช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า